มันบ่ โอเคสวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวน้ำกันมา
อันนี้แม่นยังอีกคน
นะครับตอนแรก เลิกงานการมากินน้ำกันมี
ครับโด
มีแกงหน่อไม้ใส่ กุจี
มาแต่ไส
มาแต่สกลนครของฝาก
เออ
คนกินกับคนอุบล
เอาเบิ่งใกล้ๆครับเบิ่งใกล้
เอาใกล้ๆก็ได้มา
จีสกลแต่ว่าอุบลกิน
นี่นะครับพี่น้องการทำมาหากินมาเนาะ
คือไว้หมอสิได้เศร้า
อันนี้ตำยังเลย
มือกอง
อันนี้คือไอ้กุ้งสดกุ้งสด
เป็นมือกอง
มือกล่องต่อทาวะ
เออมือกองโอ้ยเศร้าเศร้า
มือกอง
โอ้ยคนได้แล้วโอ้ยคนได้แล้ว
ทามาพี่น้องมากุ้งสด
มาได้มาได้ที่บ่เป็นต้มตับต้มปอดได้นี่
มา
ป้ากินยังไงไปป้อนเขาลูกกัน
กุ้งสด
เสียเมื่อป้อนเมื่อ
นี่แกงหน่อไม้ใส่กุจีนะครับนี่แกงหน่อไม้ใส่กุจี
จุจีกุจี
กุจี ภาษาไทยเขาจะพูดโหเนาะภาษาไทยเนาะ
คนไทยเขาเอิ้นหยังล่ะ
คนไทยเพิ่นอย่างคือกุจี
เอาถามเขามาถามก่อนเลย
กุจีตัวกุจีคือกันตัวแมงกุจี
แม่นกุจีอยู่บ่
แมนอยู่บ่อีกคน
ๆบ่มีครับอยู่ในกรุงเทพบ่มี
ไม่ใช่กุจีแล้ว
ครับบ่มีครับ
มาไม่ไม่ก่อยก่อย
ได้สมือนี้มันมีแต่ขี้งัวเนาะ
กินหลายคนเนาะ
เอาละ
อันนั้นคือกับแก้มเนาะ
ไม่แม่น่ะผู้นั้นผู้จับกล่องมา
มาดิกินเบียร์ก็ไปตำเมียงเขาบอก
ไม่ได้กินเบียร์ได้กิน
ฮะกินไปเลยกินอัน
เพิ่มพลัง
บ่แม่นน้ำอันนั้นอันนั้นไอ้อิหยังก็ซ่าเพิ่นบ่ได้กินเหล้ากินเบียร์ดอกครับ เพิ่นบ่ได้กินเหล้ากินเบียร์
เราบ่สบายเรา
เหล้าเบียร์เพิ่นบ่นี่
มันมากินซะแตกก็ซื้อ
กินน้ำแข็งอยู่พี่ ฮะ เอากินที่ไหน ว้า
ไม่หลามากินมากินน้ำกันไหมเฮ้ยมอสขึ้นมา
พี่น้องปองไป
พี่น้องปองไปมันเนาะกินน้ำกัน
ได้จ้า
เอาแค่เดียวกันจะสั่นเอาคลิปสั่นครับ
จ้าโอ้ยแต่งตัวงามจังวะ ลองก็ว่าอาบน้ำแต่งตัวสวย
กินไปเรื่อยๆครับกินไปเรื่อย
แซ่บด้วยครับแซ่บด้วยครับ
ๆแล้วไงเล่าแซ่บแห้งครับ
แซ่บแล้วนี่มีหอด จุดจี ยังเคยมีจีดีดของ
พ่อใหญ่เจ้ากินข้าวอยู่เจ้าเฮ็ดอาชีพหยังนี่
ว่าอาชีพอ่ะ
น้ำมันเฮ็ดน้ำมันครับ
มาเฮ็ดบ้านได้แปดอาชีพแล้วตอนนี้เรียนน้ำมันนะครับแล้วติดต่อมาได้เบอร์โทรอยู่
ครับ082 082 443 4299ได้เด้อครับ
ว่าเอาโหลด
ไม่บอกอะไรบอกใครบอก
ใบอนุญาตครบเด้อครับเด้อ
ผมกับครบคือกัน
ราคาเท่าไหร่บอก
ใบอนุญาตครบถูกต้องตามกฎหมาย
อาชีพนี่สิอยู่บ่นี่หรือสิต่ออีกบ่
ว่าอาชีพนี่ก็ซ้ำผู้แล้ว เก็บเงินเดือนเก็บทำผู้แทนผู้แล้ว
คือสิจบแล้วบ่สิบ่เฮ็ดได้แล้วอาชีพใหม่
เบื่ออีกแล้วให้อาชีพผู้ถ่ายแล้ว
พอแล้ว
มาแล้ว
เรากินแซ่บครับผมวันนี้อาหารสิงโตครับ อาหารสิงโตมันนี่กุจีครับมาจากสกลนครนะครับ
เอาถ่ายไปเบิ่งเนี่ย
นี่ครับกุจีครับก็ถ้าภาคกลางยักเอิ้นว่าอหยังดอกครับว่าแต่ว่าทางบ้านเฮาเอิ้นว่ากุจีนะครับ
กินไหมน่ะอย่าอายเด้อกินหน่อยกินน้ำกันนี่
หาอยากได้สมุนมันมีแต่
เอามากินร่วมกันสิ
เอาเราเขียนเบอร์โทรคุยนะคุณ
มาคนกันนี้เบิดละบาทนี่กินแต่เฮาคนเดียวบาท
เอา
เป็นจังไดเนาะเอาร่วมกันได้กุ้งสดๆนะครับ
กุ้งสดๆครับหากินยากครับ
หาเงินยาก
แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดให้สดอันนี้ด้วยครับ
แม่น้ำให้คนกุ้งปลาเนี่ย
อันนี้แม่บ้านบ่ครับนี่แม่นไผครับ
ได้แม่บ้านเจ้าคน
คนงานคนงาน
โอ้คนงานบ่โอ้อันนี้แม่ครัวโอ้แม่ครัวเพิ่นเออแม่ครัวแม่ครัวมันก็บ่รู้แล้วเนาะ
มีขั้วยังมีขั้วมือละอัน
700
มือ700
ครับครับเพิ่นจ้างมาทายเนาะเขาก็บ่รู้แล้วเนาะก็ว่าเอาไปนั่นน่ะ
เงินละ700
ย่างเลยวะ
ที่มันสุกมันยากนะครับพี่น้องเอ้ยกินแต่อันกุ้งสดกับลาบเลือด
ว่าอาหารสิงโตอาหารสิงโต
ว่าจะน้อยกินข้าวตะวัน
เอาละครับเอาละอิ่มแล้วตอนนี้ให้กินน้ำเอาพ่อไปก่อน อะไร
จบแค่นี้นะครับ
เอาเบิ่งได้บ่